เหมือนแบบแต่ไปอยู่สีสัน
ยีราฟมาเหมือนเดิม
ยีราฟก็มาพระอาทิตย์ก็มา คือเสียงที่มันแบบเป็นเสียงผู้หญิงตอนแรกอ่ะนึกว่าเป็นเสียงน้องจีมินนะน่ารัก ไม่ต้องไปทำบุญที่ไหนแล้ว สวัสดีจ้า มาดูวิดีโอกับคุณอากันดีกว่านะจ๊ะ ก็ วันนี้ก็ดูวิดีโอที่ลูกๆหลานๆเนี่ยนะเรียกร้องกันเข้ามานะจ๊ะก็หลายๆวงคุณอาก็ทยอยดูไปแล้ว แล้วก็บางวงก็คิดถึงเขาอีกละ
อืม
ก็เลยอยากมาดูร่วมกับลูกหลานอีก
เพราะเป็นติ่งแล้ว
เหรอ เพราะเป็นติ่งสูงอายุก็วันนี้ก็แต่งกายมาให้เกียรตินะเพราะว่าเราเป็นกองทัพ
อืม
ส่วนเขาเป็นเกาะกันกระสุน
อืม
นะ Bangtan นะจ๊ะ BTS นะจ๊ะ
อีกแล้วอะ
ดู Boy with Love อันหนึ่งแล้วก็ On อันหนึ่งหมดแล้วนี่
มีอีก
ฮะ Black Swan
อืม
อีกอันหนึ่ง3อันแล้วนะ
ใช่อันนี้เป็นที่สี่
อันที่4มากเกินไปเปล่า
อืม <laughs> ไม่พักละเดี๋ยวก็มีห้าหกอีก
ใช่แต่ว่าที่อยากมาดูอันนี้เนี่ยนะเพราะว่าคืออาเนี่ยเป็นคนเชยมากนะอาจจะไม่รู้จักแบบเพลงไม่รู้จักอะไรศิลปินอะไรเลยทั้งไทยต่างประเทศแล้วก็
ไทยเทศอืม
เกาหลี คือตัวเองก็ไม่ได้เป็นที่รู้จักด้วย <laughs> ใช่ แต่ว่าแบบเป็นคนแบบ สมองจำไม่ได้ว่าใครเป็นใครอะไรเงี้ยสมองไม่เก่งเอาไง ก็ BTS อ่ะเป็นวงที่อาจำได้เพราะว่าอาไปเที่ยวต่างประเทศแล้วก็ที่สเตเดียมนั้นอ่ะก็จะมีไวนิลใหญ่ๆ พาดตั้งแต่ชั้นบนสุดลงมาล่างสุดของศิลปิน ทั้งหมดอ่ะแล้วก็เขียนว่า BTS กำลังจะไปอาไม่แน่ใจประเทศไหนในยุโรปตอนนั้นอ่ะแล้วก็แบบเฮ้ยนี่วงเกาหลีนี่หว่ามาถึงนี่เลยแล้วก็คนที่อยู่ที่นู้นบอกว่าดังมาก BTS ดังมากฉันอ๋อบ้านฉันก็มีแต่ BTS จ้า Sky Train จ้า
ไทยเทศ อืม
คนละ BTS กันฉันว่าทำไมสถานีรถไฟฟ้าเขาใหญ่จัง ก็นั่นแหละก็เลยลองดูครั้งแรกก็คือขอดู
แต่
BTS อย่างเงี้ยทำไมถึงแบบชนะใจ ไปยังทวีปอื่นได้อย่างเงี้ยพอหลังจากดูแล้วก็คือ ยาวเลยจ้า ไปดูซ้อมตรงซ้อมเต้นไปดูรายการอะไรกันเรื่องใหญ่เรื่องโตก็อันนี้เป็น
ที่ไปออกอืม
MV ที่ออกมาตั้งแต่ปี 2018 แล้วออกมาก่อน Boy With Love อีกศิลปิน แรปเบอร์ใหญ่ ฝ่ายหญิงของโลกเนี่ยมาร่วมงานกับเขาซึ่งใน Boy With Love เนี่ยอาก็ได้เห็นไปแล้วแต่ว่ามี MV ที่ก่อนหน้านั้นอีกซึ่งก็เป็น NickiMinaj ซึ่งมันอันดับต้นๆของโลกเนี่ยมาร่วม featuring กับวงนี้ เพลง Idol มี2คลิปคลิปหนึ่งประมาณ600กว่าล้านวิว
600 ล้านอืม
ใช่
นั่นเป็น BTS เดียว
แต่เป็น BTS เดียวๆไม่มี NickiMinaj แต่ว่าอาอยากดูที่ มีคนอื่นด้วยอย่างเงี้ยว่าเป็นยังไงแบบ
ๆอืม
รู้สึกแบบปลื้ม
อืม
รู้สึกแบบปลื้มเราจะรู้ว่า Bighit เขาจะเล่นใหญ่เล่นโตอะไรอีกนะจ๊ะไปชมเลยจ้ะ นี่เม็ดประคำก็มา โอ้สีสัน
ยีราฟมาเหมือนเดิม
ยีราฟก็มาพระอาทิตย์ก็มา อุ้ย น้องจองกุกมาผมสีชมพู
ต้องกู BTS นั่นเสียงนิกกี้
อ๋อเหรอ RM โอ้ย
ไม่แพ้
อุ้ยโฮปเสียงเป็นเอกลักษณ์มาก
ซูก้า
โอ้ คือเสียงที่มันแบบเป็นเสียงผู้หญิงตอนแรกอ่ะนึกว่าเป็นเสียงน้องจีมินนะเพราะว่าเขาทำเสียงได้ อุ้ยมันแบบ ดูเป็นคานิวอลอ่ะ ทั้งเสียงแต่แต่
อืม
ดูเป็นขบวนแห่ที่เต็มไปด้วยสีสัน
บราซิลอะไรเนาะ
เอ อ เสื้อผ้าการ์ตูนไม่ได้ทำให้พวกเขาหน่อมแนมเลยดูสโนไวท์ I love myself สนุกสนานนะเสียงปี่เสียงแตรก็มี
I love myself
โอ้โห
You can't stop me loving myself
เออไม่มีอะไรทำให้ฉันหยุดรักตัวเองได้เนาะจะ
อาร์
Idol หรือว่าจะอะไรนะ
อาร์ติส
artist ก็ตาม
ชอบท่าเนี้ยคุณหมอ
ดูความแบบว่า ความสนุกแบบไม่แยแสอะไรอ่ะเออ
อืม มันเต็มที่
เออมันสนุกเต็มที่ รักตัวเอง จะอยู่ในกรอบในกรงอะไรก็แล้วแต่
จริง
What's good, Korea? You know I've been a boss for my whole career. I'm about to jet in the lair and put more than my hands in the air. Hands in the air, put your hands in the air. If you getting money, rubber bands in the air. Never gave an F, they could cancel my care. Cause if he look good, put my pants in the air. I'm here, word to
อืม
นิกกี้
อื
John Mayer.
ม
Body's a wonderland, my face is top tier. I swear, watch the ice clear. They be like, I'm Gucci, but don't shop there. One time, press rewind. Tryna come up off Nicki name, press decline. So much power in the mind. Yes, divine, take your change, you'll never be next in line.
เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเสียงผู้หญิงอ่ะก็คือจิมินก็
ทำได้
เออ โอ้โห เล่นใหญ่มากจริงๆความเต็มที่แบบเอาเฮ้อะไม่แยแส ไม่มีอะไรจะหยุด ให้รักตัวเองได้จริงๆ ซ้อมกี่วันให้ยกเท้าพร้อมกัน
เขามี challenge ด้วยคุณ
อ๋อเหรอ Idol Challenge ติดแฮชแท็กด้วยนะ ทันไหมทันไหม
มีบัลเล่ต์ด้วยตะกี้
เนี่ยเสียงปี่เสียงแต่ก็มา
ชอบท่านั้นนะท่าที่ขวาสุด
เออ ก็บอกว่าสนุกอารมณ์อารมณ์คานิวอลถึงว่ามันได้600
เพลงนี้มันเนาะ อืม ล้าน
ล้าน
ร้อยกว่าล้าน
ใน MV นี้เราจะได้เห็นแบบการแสดงสีหน้า คือเราดู Bangtan มา อันนี้อันที่สี่
สี่
ในแต่ละ MV อ่ะ การถ่ายทอดด้วยการร้องของเขา การถ่ายทอดด้วยเอาดนตรีดำเนินไปของเขา การเต้นและ MV อ่ะ มันมีความแตกต่างกันเพราะว่าเนื้อหามันก็ต่างกัน
อืม
เราได้เห็นสีหน้า ใน MV นี้
ชัดขึ้นมาก
มันต่างกันไปอีก
อืม
แสดงว่าวงเนี้ยคือเขาเข้าถึงในสิ่งที่เขาจะสื่อสารจริงๆ เพราะฉะนั้นต่อให้แบบเป็นท่าเต้นยังไง
อืม
ท่าเดียวกันอะแต่ถ้ามันอยู่ในคนละบริบทกันอะ
อืม
หน้ามันก็จะไม่เหมือนไงแต่เนี้ยคือหน้าเขาเป็นอีกแบบนึงว่าเอ้ย ให้มันแล้วๆปล่อยไปถ้าเขาว่าอะไรก็ว่าไปสิจะเป็นอะไรก็ได้แต่ไม่มีอะไรที่ทำให้ฉันหยุดรักตัวฉันเองนะเนี่ยมันร่าเริงในระดับนั้น
อืม อืม ใช่ จะเรียกฉันว่า
จะเรียกว่า
artist
artist จะเรียกว่า Idol ไม่ว่าจะเรียกว่าอะไรผมก็ไม่สนหรอกผมภูมิใจนะ ผมเป็นอิสระ
อืม
เพราะผมเป็นผมมาเสมอ
ใช่
คือคนอื่นๆจะเรียกเราว่าอะไรก็ตามอ่ะเราไม่จำเป็นต้องเป็นไปตามขี้ปากเขาว่าเขาจะเรียกเราว่าอะไรถูกปะ
อืม
แต่ทำยังไงเราถึงจะเป็นอย่างนั้นได้ก็คือรู้ตัวชัดๆเลยว่าคิดอะไรอยู่รู้ตัวชัดๆเลยว่าพูดอะไรออกไปรู้ตัวชัดๆว่าทำอะไรออกไปเราก็เป็นไอสิ่งที่เราทำพูดคิดนั่นแหละ ดังนั้นคนจะเรียกเราหรือพูดถึงเราแบบไหน ก็ไม่มีอะไรที่จะทำให้เราเนี่ยไม่รักตัวเองเพราะตัวเราเนี่ยโคตรน่ารักเลย
อืม อืมเราเห็นคุณค่าตัวเอง
ทำดีๆไปสิ พวกเนี้ยเอาชีวิตเข้าแลกนะในการที่เขาจะ ได้เพลงมาหนึ่งเพลง
อืม
มันเป็นเรื่องไม่ง่ายอ่ะ กว่าที่เขาจะเป็นตรงนี้ได้ฉะนั้นเขาเลยรู้ว่า คนแบบเขามันคบได้คนแบบเขามัน น่ารักก็เลยต้องรักตัวเขาเหมือนเราทุกคนเหมือนกันเรามานั่งอยู่ตรงนี้นาทีนี้ที่หายใจอยู่ รู้ตัวว่าเราทำสิ่งดีๆเพื่อคนอื่นเราทำดีๆเพื่อตัวของเราเอง ดังนั้นใครว่าอะไรก็ไม่เป็นไรแล้วก็ยังคงรักไอ้ตัวน่ารักนี้ได้ก็คือตัวของเราเองที่มันทำอะไรน่ารักน่ารักนั่นแหละ นี่มันเพลงเพื่อชีวิตนี่หว่า เสื้อผ้ามีทั้งสีเข้มๆนะแล้วก็มีทั้งแบบเสื้อผ้าอะไรการ์ตูนเสื้อผ้าแบบ
อืม เป็นสูตรที่แบบว่าสีสัน
หวานๆมีสูตรสีจัดจ้านนะแต่ละคน
แพทเทิร์น ลาย
เสื้อกางเกงเดียวกันลายเดียวกันแต่ละคนคนละลายอะไรอย่างเงี้ยแต่งตัวจัด มีทั้งแบบแต่งตัวแบบ น่ารักน่ารักเสื้อลายการ์ตูน
เออ การ์ตูน
มองว่าแบบสิ่งที่ห่อ มันห่อแบบไหนก็ตามอ่ะแต่ฉันมีข้างในของฉัน
เนื้อในฉัน
ถูกเพราะว่าถ้าคุณมองในแต่ละเสื้อผ้าในแต่ละช็อตที่เขาถ่ายอ่ะเราก็จะได้เห็นว่ามันไม่มีอะไรที่มันเปลี่ยนคนข้างในได้เลย
อืม
เสื้อผ้ามันไม่ได้เปลี่ยนเขาเลย แบบนั้นอ่ะ เขาชัดในตัวเองคืออารยธรรมวัฒนธรรมของความเป็นเอเชียเนี่ย
อืม
มันจะถูกบรรจุอยู่ในภาพด้วย
อืมอืม
แล้วก็มันมีความเป็นสากลด้วย
ใช่
แล้วก็ดนตรีตึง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 อันนี้มันจะเป็นแบบคาร์นิวัลของทางฝั่ง ละติน
ลาติน
แล้วก็มันมีเน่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 เหมือนแบบแต่ปี่อะไรสักประการที่มันเป็นแบบอินเดีย
ใช่ใช่ อืม คือ multicultural มากอะ
แล้วจีนก็น่าจะมี ใช่มันมีความหลากหลายทางสังคมวัฒนธรรมมาก
อืม
ออกไปมัดใจชาวโลกด้วย
อืม
ความชัดในตัวเองแค่คำของคนที่มองเราเป็นอะไรอ่ะบางทีมันก็จะทำให้เราอ่ะ
อืม
เปลี่ยนพลังงานในตัวเองแล้วมันก็จะโหยชีวิตเรามันก็จะถูกลากลงไปเพราะคำคน แต่เขาอะจะไม่ให้คำคนมันลากเขาไปไหนเลยเขาจะมีดึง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 นี้อยู่ในใจอยู่ตลอดเวลาอย่างชัดเจนอะมันก็ทำให้เขาส่งพลังงานอันใหญ่ แล้วก็ไปดึงใจคนทั้งโลกมาได้ อันเนี้ย มันให้อะไรกับเราด้วยแล้วก็ สีสันมันก็สนุกแล้วก็ท่าเต้นก็แสบนะ
อืม
ท่าเต้นก็แสบแล้วมันก็ทำให้เห็นว่าแบบวงนี้มีความชัดเจนในตัวเองมากๆจริงๆคุณอาก็ ฝากช่องทางให้กับลูกหลานนะเข้าไปทักทายอามีเยอะขึ้นแล้วนะ
มีคนมาบอกกันบอกว่าแต่ก่อนเป็นติ่ง Idol ไออะไรตอนหลังกลายเป็นติ่งคุณอาแล้ว
น่ารัก
<laughs>
ไม่ต้องไปทำบุญที่ไหนแล้วทำบุญกับฉันนี่แหละทำบุญให้มันชื่นใจก็ขอบคุณนะกำลังใจของลูกๆหลานๆตัวอาเองอย่างนี้ก็ช่วงนี้เนี่ยไม่ได้ไปออกกองถ่ายละครอะไรนะกองหกฉากครับจานนี่เขาก็หยุดนะกองละครลายกินนารีนก็หยุดแล้วก็โชคดียังมีแชร์ข่าวสาวสตรองเนาะก็ทำให้ได้มีความรู้สึกว่าทำงานแต่กันนั้นก็ตามอ่ะก็ยังแบบหัวใจมันก็ยังเหี่ยวเหี่ยวอยู่อะไรเงี้ย การที่มาคอมเมนต์ ในช่องทาง YouTube นี้มันก็ เข้าไปอ่านแล้วมันก็ดีใจอ่ะพูดนะเข้าไปอ่านแล้วมันก็จะดีใจ แล้วพอแบบไป YouTube ไปอะไรนะ Twitter ซึ่งก็ไม่ได้จะทำเก่งอ่ะแล้วก็ไม่รู้จะเขียนอะไรด้วยที่มันน่าสนใจไม่มีความน่าสนใจอะไรเลย Twitter อ่ะก็ ยังอุตส่าห์เข้ามาแบบทักกันมาให้กำลังใจกันคือแบบอารู้สึกว่ามันเป็นมิตรไมตรีที่ชโลมใจอาแล้วก็กระทั่งว่า Facebook อาตุ๊ยตุ่ย พวกเธอก็ ไป inbox หาอาก็มีไปเม้นด้วยคือรู้เลยว่าอันเนี้ยต้องเป็นลูกหลาน React แน่ๆ ก็มันดีมากกับอาชื่นใจมากใน IG ก็ มาเม้น
มาแท็กให้
นะไม่ว่าจะเป็นรูปที่มีศิลปินอยู่ก็ตามหรือว่าในรูปกะโหลกกะลาอาทอดปลาอะไรอย่างเงี้ยก็ยังเข้ามาทักอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันดีนะคือบางคนไม่รู้ว่าสิ่งที่ได้ทำให้อามันดีมากๆอาก็ฝากช่องทางด้วยแล้วก็ขอบคุณด้วยนะจ๊ะ IG ก็จะเป็น rtuitui Facebook ก็จะเป็นอาตุ๊ยตุ่ยภาษาไทย Twitter ก็เป็นอาตุ๊ยตุ่ยค่ะแบบนี้ ก็ขอบคุณสำหรับทุกๆวันที่เราได้ใช้ด้วยกันหลายคนก็เป็นเหมือนอาแหละว่าวิดีโอ เหล่านี้ที่เราดูด้วยกันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้มีความสุขซึ่งมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ใครไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเพลงนี้พี่ RM เขาบอกแล้วไงว่า ใครจะพูดยังไงก็ช่างไม่มีอะไรที่จะทำให้ฉันไม่รักตัวเองไม่มีอะไรจะห้ามฉันจากการรักตัวเองได้เพราะตัวเรามันน่ารักพวกเธอมันน่ารักโอเคบ๊ายบาย สวัสดีสวยๆด้วยปิดตรงนี้
อ่า
อีกแล้วไม่แคล้วว่าแก